เอ๋เรือนทอสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าวันนี้เอ๋นำผ้าทอมือนะคะ มาฝากให้กับ ท่านใดที่กำลังมองหาเนาะของฝากนะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ อันนี้เป็นผ้าทอมือนะคะทำเองนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เป็นไหมประดิษฐ์เนาะ เป็นไหมประดิษฐ์ กว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตรต่อผืนนะคะ มีหลายสีเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้ที่ 0924360245 นะคะ แต่ล็อตนี้นะคะ ล็อตนี้มีเจ้าของทั้งหมดเลยเนาะ เป็นออเดอร์ตามสั่งนะคะ ล็อตนี้เป็นออเดอร์ตามสั่งเนาะ พอดีว่ามีลูกค้าสั่งไว้นะคะ ลูกค้าสั่งให้ทำเนาะ ลูกค้าจะสั่งเป็นโทนสีมาให้เนาะ แล้วก็ทางร้านเนี่ยจะออกแบบลายให้นะคะ ออกแบบลายให้ จะสั่งเป็นโทนสีมาให้ เป็นแบบนี้เนาะ ท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์มาได้ที่ 0924360245 นะคะ วันนี้เอ๋เรือนทอขอฝากคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ